มิสทีนมาแล้วนะครับ
มิส
มิสทีนมาแล้ว
ไม่ได้ยินคำนี้นานมากนะครับจริงๆแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ
คุยกับคุณพ่อคุณอมรเทพ
ครับ
ย้อนกลับไปหลายปีมาก
จำได้30กว่าปีครับ
<laughs>
30กว่าปีแล้วครับผมเคยมารายการคุณวิทวัจน์
ว้าว
ตามคุณพ่อมาอัดรายการ
ตอนนั้นคุณดนัยอายุกี่ขวบครับ
15ครับ
โอ้เป็นวัยรุ่นแล้ว
ครับเป็นวัยรุ่นแล้วครับ
อ๋อคิดว่ายังอ้อๆอยู่วิ่งเล่น
โอ้ปัจจุบัน 50กว่าแล้วครับก็ดูแลธุรกิจมา20กว่าปีแล้วครับ
จุดเริ่มต้น37ปีเหรอคะมิสทีน
ครับธุรกิจ37ปีแล้วครับ
37 ปีมาแล้วโอ้โห
ครับ
มันเริ่มต้นได้ยังไงตอนนั้นคุณดนัยจำได้ไหม
คุณพ่อเนี่ยฮะทำธุรกิจ เป็นลูกจ้างเนาะ
อืม
ไปทำงานให้กับบริษัทต่างชาติข้ามชาติเข้ามาในประเทศไทยเป็นธุรกิจขายตรงเจ้าแรกๆเลยที่มาเปิดในประเทศไทยในยุคนั้น
อืม
แล้วก็ทำได้สัก10ปี คุณพ่อก็ตัดสินใจที่จะเปิดธุรกิจของตัวเองก็คือลาออกมาแล้วก็มาทำเอง
อืม
จำได้เลยว่าคุณพ่อถามผมระหว่างขับรถบอกว่าเนี่ยลูกจะตกใจไหมถ้าพ่อเนี่ยจาก เป็น อะไรอะนักธุรกิจแล้วก็วันหนึ่งต้องลาออกมาแล้วมานั่งทำเริ่มต้นใหม่
อืม
นะคุณพ่อก็มาถามครอบครัวผมก็บอกสู้เลยครับคุณพ่อผมเป็นกำลังใจให้ นะครับ
ตอนนั้นอายุประมาณ12
ใช่ครับ
ประมาณ
ใช่ครับใช่ครับผม
ถูกไหมฮะ คุณพ่อถามลูกชายอายุ12ขวบด้วยคำถามแบบนี้เลยฮะ
ก็คงจะเหมือนปรึกษาครอบครัวแหละครับนะครับเหมือนกับขอความคิดเห็นขอกำลังใจ
อ๋อ
ว่าถ้าต้องออกมาทำเองเพราะว่าตอนนั้นจำได้ไปไหนมาไหนเนี่ย เพื่อนๆก็มักจะบอกว่าอู้คุณพ่อเก่งมากเลยนะทำงานเป็นที่รู้จัก แล้วก็ตอนนั้นยุคบุกเบิกธุรกิจขายตรงเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็แบบทุกคนก็เป็นที่รู้จักอะครับในแวดวงธุรกิจไปไหนมาไหนเขาก็ชื่นชมคุณพ่อให้ผมฟัง
อืม
อันนี้พอวันหนึ่งคุณพ่อจะต้อง ยุติบทบาทเหล่านั้นเนี่ยมันก็น่าใจหาย
อืม
อืม
ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่คุณพ่อขอกำลังใจจากลูกๆอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็หน่วยให้กำลังใจเลยครับผมว่า
อืม หน่วยเชียร์
เราก็ ใช่จำได้ว่าทำธุรกิจมิสทีนใหม่ๆวันแรกเนี่ยผมยังนั่งไป ช่วยคุณพ่อเขาแกะซองจดหมาย เพราะว่ามีคนสมัครงานเข้ามาในยุคนั้นเวลาสมัครงานก็ต้องส่งจดหมายใช่ไหมครับ
อืม
ก็แกะซองแล้วก็เรียงเอกสารนะฮะแล้วก็กลางวันก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้นะครับพนักงานทานกันในออฟฟิศแล้วก็ทำงานจนถึง 4-5 ทุ่มจำได้เลย เพราะฉะนั้นเราทุกคนก็สนับสนุนเป็น
อืม
หลังบ้านให้กับ คุณพ่อนะครับ
อืม
แล้วหมายถึงว่าพอที่คุณพ่อบอกว่าอยากออกมาทำของตัวเองคือคุณพ่อได้บอกไหมคะว่าเป็นธุรกิจเครื่องสำอาง
ใช่ครับบอกไว้เลยบอกว่าวันยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ คนไทยมีค่านิยมบริโภคเครื่องสำอางที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วคุณพ่ออยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองที่เป็นแบรนด์ของคนไทย
อืม
ตะโกนออกไปดังๆบอกว่าเนี่ยคนไทยก็สามารถทำเครื่องสำอางดีๆออกมาให้คนไทยใช้ได้
แล้วในวันนั้นก็
อืม
เริ่มเป็น จุดกำเนิดของวลีที่ว่า
มิสทีนมาแล้วค่ะ
มิสทีนมาแล้วค่ะอ๋อมีนิ่งหน่องนี่ใช่ไหมมันมีคำว่า
ต้องเริ่มต้นด้วยกดออดก่อนครับนิ่งหน่องนะครับมิสทีนมาแล้วค่ะ
เอาก่อน เออ เออ
ครับผม
มาจากไหนคะอันเนี้ย
ตอนอยู่บ้านตอนสมัยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อก็เราอยู่บ้านเป็นห้องแถวนะครับก็จำได้ว่ามีแม่ค้าขายกล้วยปิ้ง คุณพ่อชอบทานกล้วยปิ้งก็มากดออดครับ แล้วก็ตะโกนออกมาว่ากล้วยปิ้งมาแล้วค่ะ คุณพ่อก็เลยเก็บวลีเนี่ยครับที่แม่ค้าทักลูกค้า
เออ
บอกว่าเนี่ยคือเราสร้างมิสทีนขึ้นมาเราต้องใช้วลีแบบนี้ในการ หาลูกค้า เราต้องเดินไปหาลูกค้าที่บ้านไม่ใช่ให้ลูกค้ามาหาเราครับจริงๆมันง่ายมากนะครับก็เหมือนแบบ
อุ้ย
ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละครับเราได้ยินคำนี้บ่อย เห็นไหมครับเพื่อนมาหาก็บอกมาแล้วค่ะมาแล้วครับมาแล้วค่ะใช่ไหมฮะมันก็ส่วนใหญ่เรามักจะต้องหาคำสะสวย
อืม อ่ามันสวยกว่านี้
ถูกไหมครับหาคำที่ ดูแล้วคล้องเสียงดูไพเราะใช่ไหมครับแต่นี่เป็นคำบ้าน
ใช
บ้านบ้าน่
ๆแต่ตรงเข้าใจธุรกิจคือเรานำสินค้าเครื่องสำอางมาหาคุณที่บ้าน